ข้างบนน่ะมีเท่านั้นละ
อืม
อืม
ข้างบนกับตัวเก่า
ตัวเก่า
อืม
ห้าแปดสี่
โอ
อ้
กืลับมาย้ำตัวเก่าคือห้าแปด
ม
เออ
สี่
ห้าแปดสี่
เอาอย่าลืมนะครับเด้ออีกตัวหนึ่ง
เจ็ด ห้าสามนี่ เป็นตัวร่องไว้เด้อว่าท่าน
โอ้อืม
ร่องไว้สักก่อน
อืม
หามันมานำกันว่าท่าน
เออ
อืม
ยาที่ทิมเทิงสามคู่นี่ล่ะชุมนี่ล่ะยาเอามันหนียาเอาไปใช้ว่าท่าน
โอ
โอ้
อยู่นี่ละเออมันมันมานี่แล้วว่าท่าน
อืม
อืม
มาฟองเดียวนี่ละเลขว่าท่านละว่ามันขึ้นนี่
อืม
เออ
ย่างมากกับหัวยุ่มยุ่มมาดีใจมาก
โอ้ แสดงว่าเลขคนที่เขาได้นี่
เออ
อืม
ส่งนี่เนาะ
เออที่เขาแล้วว่าท่านละว่า
อืม
อื
น่ะ
ส่ง
มา
ม
หัวยุ่มยุ่มมาเนี่ย
เออมาเฮี้ยงกันแล้วรับซับรับซับมาแล้วว่าท่าน
โอ
อื้
ฝันแล้วก็ว่าอยู่นี่ล่ะ
ม
อืม
ขันชุดท้ายเด้อว่าท่านละว่า
เออ
อยากได้อีกก็บ่ได้อีกเด้อว่าท่านมันขันสุดท้ายแล้วว่าท่านเพราะว่ามันออ้กมืออื่นว่า
โอ
โอ
ท่านละว่าน่ะ
อืม
้อืมอืม
อืม
ได้เท่านี้ละว่าท่าน
มาย้ำให้คักป่านนี้เลย
เออมาย้ำให้คักปานนี้ล่ะแต่ว่าหมู่ขึ้นมาแล้วว่าท่าน
อืม ฮะ
ขึ้นมาแล้ว
หืม
หมูเขาลงไปใต้อ่ะ
เออ
โอ้ขึ้นมาหาแล้ว
เออขึ้นมาหาแล้ว
โอ้
มาหาก็ได้บอกสิบสี่ว่าท่าน
ฮะ
สิบสี่ว่าท่าน
อืม
โอ้ตัวเก้าอีก
สิบ เออ
วันที่สิบสี่ถือขึ้นมาอ่ะ
เออสิบสี่ขึ้นมาว่าท่าน
โอ
อื้
ขึ้น
ม
วันนี้แท้เพิ่นเพิ่นบอกเลขตี
มาแล้ว บอกเลข
โอ้หมูท่าน
ขึ้นมาแล้วมันขึ้นขึ้นมาแล้ว
โอ้
มาฝันมาเฟียกันอยู่หันละ
อ่า
อืม
ก็ได้ปูปูเลยถาม
โอ้ น่ะ
เดี๋ยวตัวไหนมา ให้แค่นะว่าท่าน
อืม
บ่มีหยังแล้วบ่มีละอาตมาก็บ่มีหยังมาแล้วมีแต่สิบสี่เท่านั้นมาให้ว่าท่าน
โอ
ระห้ว่างที่
ครับผม
เลข
อืม โอ้ อ่ะแต่ว่าลางนี่อย่าลืมซีซีนี่ให้มาตองวันอย่าลืม อ่า แล้วแต่ว่าบูขึ้นมาจากใต้มาเย็นมาให้ก็คือหนึ่งซี
หนึ่งสี่
อ
มีสืองตัวเท่านั้น
ม ครับผม
มีก็ได้
โอ้
มีสามตัวบ่ได้ได้สองตัวมาว่าท่าน
น่ะ
มาก็ได้สิบสี่นี่ละมาให้ว่าท่าน
โอ้
พากันหนีบ่ดูเด้อว่าท่าน
พากันเหน็บเอาเลยเตี้ย
เออบอกหนีบ่โรด
ปาดโท
แต่ว่า ห้าแปดสี่นี่มัน ตั้งหลักเลยล่ะ
อ่ะ
บ่หนีไปใช้ระหว่างที่ผู้โคนะ
อื ม อ่ะ
มันฝันอยู่นี่ละว่าท่าน เจ็ดห้าสามกับ เรียกเฮี้ยงมาละว่าท่าน
ครับผม
เออยาสีปล่อยมันถิ่มเด้อหาสามก็ได้ว่า
อืม
เอาไว้จักหน่อยแล้วจะบักห้านี่ บักกี้กี้
อ่ะ
ขวดหยังเดี๋ยวนี้ลูกเจ้าแม่
อ่ะ สมุนขวดข้างหลังหนึ่งพี่น้องทวนทวนดู
คุณ
อ่ะ โอ้เจ็ดห้าสามก็อย่าลืม
อย่าลืม
อ่า
ระวังสิอย่าปล่อยมันถิ่มเด้อห้ามมันลอยว่าท่าน
อย่าปล่อย ครับผม
เอาไว้จักน้อยแล้วว่าท่านละวานะ
อืม
แต่ว่ามือนี้เป็นมือสุดท้ายแล้วว่าท่านมือ
มือสุดท้ายแล้วพ่อเอ้ย
โค้งโค้งสุดท้ายแล้วว่าท่าน
อ่า
มันจะออกมืออื่นว่าท่านละวานะ
อ่า อ่า
มาซ้ำให้ที่หรอกย่านบ่เสียว่าท่าน
ครับผม
อืม เราก็มันใจเจียบยุ่นละ
โอ้งวดนี้ติพ่อ
งวดนี้นะมันใจอยู่
อืม
<laughs>
อืม
เรามันใจอยู่
โอ้ อืม
คักเติบอยู่หรอกเขามา ให้คักเติบอยู่งวดนี้
อ่าอ่าอ่า
เขาคักคักแล้วว่าซั่นละวานน่ะบ่หนีหนีบ่วิดงวดนี้ว่าซั่น
อืม อืม
โอ้หนีบ่วิดเลยสิพ่อ
เออระวางกันเด้มันขึ้นแล้วมาซ้ำมัน
อืม
อืม
ขึ้น
อืม
คุยกันอยู่ประมาณจักชั่วโมงนี่ละ
โอ
อืม้ โอ้ นั่งคุยกันเด็กเลย
เออนั่งคุยกันเด็กเติบอยู่
อืม
เพียงแล้วฝันว่า
อืม
เขาจุงงัวมาให้สองตัวว่าซั่น
หือ
จุงงัวมาให้สองตัว
โอ้
มันขึ้นนี่เขาจุงมาให้แล้วว่าซั่น
เออ
ครับผม
สองตัวคือหยังกะหั่น
อืม
มันเป็นเลขใช่ไหมเลขก็เรียกซีซีงัวก็เป็นซี
อ่า
เออ
โอ
จุงมาสอ้งตัว
อ่า
เอาว่าซั่น เขามาให้จังแม่นไผเอามาให้ว่าผู้ว่าน่ะ
เออ แต่ว่าได้ได้มาแล้วเขาเอามาให้แล้ว
เออมาให้แล้วเอาว่าซั่นเอางัวนี่ไปเลี้ยงเด้อสองตัวนี้ว่าซั่น
ป้าโทษ
โอ้สิบ่เอาหรอกว่าซั่นบ่บ่เอาบ่ได้ว่าซั่นเขาคุ้ม
บ่เอาบ่ได้
เออเขาคุ้ม จังแม่นไผื
อ
คนดำๆว่าซั่น
ม
สูงๆว่าซั่น
โอ้
เอาเอาไปเอาไปเลี้ยงเด้อว่าซั่นสิปันเลี้ยงว่าซั่นมันหลายตัวพุ่นอยู่หั่นว่าซั่น
อื
บ่อยากได้เขาคุ้มเอา
ม
เราก็เลยเอาไว้
อืม
อืม
ให้สองตัว
อืม
ผู้ทั้งคู่ว่าซั่น
เออ
อืมโอ้
โอ้โอ้มันเข้าหลักหรือต้นว่าซั่นผมคิดในใจผมเลยมันเข้าของกูว่าต้นเรียกนี่ว่าซั่น
โอ
เออแส้ดงว่าเพิ่นสิให้แค่สองตัวบ่คือเลขหนึ่ง
เลขสองตัวนั่นคือสี่สี่
โอ
อ่า
้
งัวน่ะมันก็เป็นสี่
เออ
อ่า
ผมตีเอากับสี่สี่ปีนั้นผมก็นอนอยู่พุ่นก็นอนเฝ้าเขากับฝันว่า เขางัวมาให้คือกัน
เออ
อ่า
ผมก็บอกแล่นเข้าไปไปบอกแค่บ้านลุงย่างซื้อเด้อสี่สี่ล่างนะไฟอยากได้ว่า
อ่า
หมู่เพิ่นซื้อก็ถือเมื่อบ้านลุงย่าง
โอ
โอ้โห้
สี่สี่
อืม
ผมก็เลยเงินโมเมนต์ เดี๋ยวแปะมื่นหุ่นบงวนนั่น
อ่า
นี่
เขามาให้
โทษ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 เขามาเพิ่นเอามาให้อ่ะ
เพิ่
อ่า
เออไปบอกเขาเจ้าอ่ะ
นมาให้ บอกเขาเจ้า
โอ
ก็ยังไม่เจ้าเออจังซี่แล้วเนี่ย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 
้ อ่าอ่า
เออ
มือจังซี่แล้วนี่
มือสิออกนี่ติ
มือที่ออกจังซี่แล้วผมนอนเฝ้าเขาผู้เดียวเนาะ
เออ
เออ
ย่ำขึ้นมากมันนอนอยู่ทงหน้าฉันที่เฝ้าเขาอยู่ทงหน้าผู้เดียว
เออ
นอน เสียบไป
เออ
เขาใจงัวมาวุ่น วุ่นวุ่นกายมา
โอ้
ก็เลยบ่ถามเขาหรอกเขาก็เลยเอิ้นถามว่าเจ้าสิเอางัวบ่ว่าซั่น
เออ
ไปให้สิให้จักสองตัวมันหลายโพดว่าซั่น
โอ้
ว่าพุ่นตะกี้เนาะ
เออ
ผมก็เลยว่าห่วย ให้ก็เอาแล้วว่าจะบ่ได้ซื้อว่าซั่นผมว่า
เออ
ว่าบ่ให้ซื้อหรอกสิให้สองตัวว่าซั่น
โอ
ผู้นึง้แม่นึงเด้อไปเลี้ยงเอาพันว่าซั่นละว่า
โอ้
เออ
อืม
ก็เลยเขาก็บ่ได้จับน้องเขาหรอกเขาเลยไปผูกไว้ให้
เออ
ผูกบ่ผูกไก่ผมนอนอยู่เขาก็ผูกแกหั่นงัวก็หูหูหั่น
อ่า
เออ
มาเรียกคนมานอนน้ำข้นหั่นนั่นงัว
อ่า
เออ
นอนเอาข้างกายคนอยู่ครึ่งคู่หั่น
โอ้
เสด็จขึ้นบุ้ยเด็กมาเลยซีซีร่างส่วนว่าซั่น
โอ้
แล่นเข้าไป แต่เช้า เขาถามเนาะ
เออ
ได้ตัวไหนเรียกนอนอยู่ทรงโอ้ยผู้ผู้เจ้าอะไรเงี้ยนี่เชื่อเลยซีซีบ่ออก ข่อยท่าเด้อบ่ออกข่อยสิให้ปาดหำว่าซั่น คักปานนั้นนี่
อืม
อ่า
ปาดนี่ดีบ่อีดีมือดีซะมันบ่ออกมือฮื้อไปหาข่อยข่อยสิง้างให้ปาดเด้อจะกล้าปาดเด้อ
โอ
อ่า
้
บอกตั้ง
ปีนะ
หัวสวนพี่ไปฮอดสวนวัด
เออ
ออกมาเลย สี่สี่ล่างเว้ยโอ้ยชุดนั้น
โอ้ ย
เงินบ่ทันได้ล่างมาหาผมมันน่ะ
โอ
อ่า
้
มันคือแม่นแต่อาจารย์มันคือแม่นแต่มันห่วยมันมาคักละให้เว้ยบ่ถือบ่แม่นหรอก
ดีใจเลย เออ
ท่านท่านสิท่าปาดหำบ่เนาะว่าซั่น
อ
เออ
เออืจังเอาแล้วเงินจังเอาแล้ว
ม
เออ
โอ้ยก็บ่ได้ถามเงินหรอกก็ได้แต่สิสมบุญสมคุณบอกไปซื่อๆดีตนกันว่าซั่น
อ่า
เออ
อื
บาทเขาได้เงินแล้วผู้ละพันสองพันผู้ละคนผู้ละหมื่นจังซี่ก็ให้ผู้ละห้าพัน
ม เออ
เออ
สามพันไปจังซั่น
เออสินน้ำใจอ่ะ
อืม
สิน้ำใจ
เอออืม
นั่นล่ะ อันนี้ก็สิแม่นยุ่น
อ่า
ปูว่าเลยเขาให้สองตัวมื้อคืน
เออ
โอ้เขาให้สองตัว
เออง่วนน่ะแต่ว่าเป็นผู้เวิร์ด
เป็นภูมัด
เออเอาเอาแต่ว่าสั่งหัวเล่าว่าน่ะบ่เอา
อ่า
เออ
บ่อยากได้ ขี้ข้านเลี้ยงเลยฮะบ่มีผู้เลี้ยงเลย
เออ
อ่า
บ่อยากได้ก็ต้องเอา
โอ้ยะ
คุ้มให้เอา
อืม
แล้วก็เอา
อืม
เอาแล้วก็ไปตอกเขาก็ไปตอกรักผูกไว้คือกันนั่นล่ะ
อืม
เออคล้ายๆกันอีก
คล้ายๆกันผูกไว้กับงัวกับบ่ดิ้นบ่ลังหยัง
อืม
อ่า
ก็นอนเบิ่งคนอยู่หั่นน่ะงัวก็ได้เฮี้ยงกันรับทรัพย์
เออ
อื
อยู่
อืม
โอ้เลี้ยงมันมาสี่สี่ตัวเส้น
ม
พอดีเพิ่นนอนเสลือขึ้นก็เลยว่าบ่เลี้ยงมาแห้งเนาะสี่สี่เลย
เออ เออ
อ่า
มาคักแล้วว่าจะไป
เออ ถือเลขล่างเดียวว่าซั่นเลย
โอ้
สี่สี่นี่เลย
ล่างเลย
ล่างอย่างเดียว
โอ
อ่า
้
อื
เอา เอฟ ซี ครับผม
ม
นี่ล่ะ
ยืนยัน จากพ่อศูนย์ ปูโป้คนมาย่ำให้คักให้แน่นะครับเนาะ
อ่า
แต่ว่าย่ำสองตัวนะครับเด้อ ย่ำสองตัวสามตัวก็ไปหมุนเอาอยู่หันนะครับพี่ที่ผม
อืม
มันกับบ่มีหลายกับซ้ำขึ้นเต็มนึงกันนี่หาสี่
อืม
นั่นวะ ห้าแปดสี่
ห้าแปดสี่
เออ
น่ะแล้วก็สี่สี่
แปดสี่ห้าสี่
อืม
เออ สามตัวกับหมุนนั่นหกข้างก็ได้ครับนั่งหกที่นั่งไปเลยครับพี่ที่ผมื
อืม อ ม
บ่เนี่ยสี่สี่มาล่างหาสี่มาบนนี่หวย
อ่า
เจ้าอ่ะอืม
อ่า
เป็นจังไหนได้ไป
อ๋อ
อืม
เป็นยังล่ะพี่น้อง เออ
มันเตือนมันเตือนอืมมันจำบ่ได้คือหรอก
อ่า อ่า อ่า
<laughs>
เออ
อ่ามันจำบ่ได้มัน
โอ้เลยงวดสองตัวพี่น้อง
ท่านเพิ่นมาให้ ให้มอมอจังซี่มือที่ออกคือคักปานยัง
โอ้
ในใจผมก็ว่าโตนี่แหละแห้งที่สุด
อ่า
ตามผมฝันมาว่า
อ่าอ่าอ่า
แต่เมื่อนำเพิ่นว่ามาให้ปูอีกสองตัวนี้แห้งจังครับ
โอ้ อ่า
อืมอืม
โอ
ปูบ่เอาคุ้ม
้
เขาคุ้มเอาเนาะ
อืม
อ่า
คุ้มเอาก็เอาก็เอาก็ประกอบแล้วไว้กันบ่ลิ้นบ่ลันหัว
ตอกลักลาดไปเลย
ลามไป
โอ
เฮี้ยงกันได้รับ้ทรัพย์ไว้
มัดไปเลย
มัดไว้เลย
อยู่อิงติ่งวันนี้
อืม
เออเฮาบ่ลิ้น
โอ
นอ้นเราข้างกายกันเฉย
โอ้
อืม
โอ้หูน้องง่วยื
อ
เออ
ม
เนี่ย
อ่าพี่น้องเนาะ
ย้ำแล้วเด้อ เอฟ ซี ครับผม
มาฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง
เอาพอจับรวด
เอฟซี
อืม
ครับผม
อ่า